จมแล้วครับอ่านั่นแหละนั่นแหละ โอ้โห
มี
พี่ปื้มหันล้อมาให้โดนตรงนี้อ่านั่นแหละนั่นขึ้นแล้ว โอ้ เฮ้ย รถใครอ่ะเฮ้ย รถใครอ่ะ
รถพี่ปื้มเอง
เอ้า ทำไมไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะเจ้าฟอร์ดบอนโคใช่ไหม
ก็เพราะอัปเกรดให้ไง
โอ้ยอัปเกรดอะไรบ้างอ่ะเอามาดูหน่อยเร็ว
อัปเกรดไฟแล้วก็อัพแล้วก็อัปเกรดที่ใส่ของข้างบน
โอ้พ่ออัปเกรด rack เจ้าบอนโคให้นะครับแล้วก็ไฟ
พิเศษเลยไฟ
ที่สามารถเปิดได้จริงๆเลยนะและที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ
ล้อครับ
ล้อใหม่ครับอัปเกรดจาก หนึ่งจุดเก้า นิ้วเป็น
สองจุดสองเก้าสองจุดสองนิ้ว
สองจุดสองนิ้ว แล้วก็ช่วงล่างอัพให้สูงขึ้นกว่าเดิมด้วย อ๋อนี่ครับเห็นไหมเป็นสีแดงๆเลยอ่าโช้คก็ด้วยนะครับ
ชกก็ด้วยอ่ะ
อ้าวเราอัปเกรดเพื่อให้ใส่ล้อใหญ่ได้นะครับแต่วันนี้จะพาเพื่อนๆมาลุยกันหน่อยครับ อ๋อ วันนี้ไม่มีระบบ diff lock เจ้าฟอร์ดบอนโก้จะสามารถลุยได้ไหม
ต้องถอยหลัง
ฮ่า อ้าวไม่มี diff lock ก็ยังไปได้ครับเพราะวันนี้ล้อใหญ่กว่าเดิมแล้วขึ้นได้ไหม วันนี้ระบบ diff lock ไม่มีช่วยเหลือครับ เจ้าบอนโคจะผ่านอุปสรรค แต่ละด่านไปได้หรือเปล่า จมแล้วครับล้อ สองจุดสอง ก็จมเหมือนกัน โอ้โหไปแรงๆกว่านี้
ขนาด ขนาดเกียร์สี่นะเนี่ย
อันนี้เกียร์อะไรครับเกียร์ high เหรอ เกียร์ low วะ อ๋อเกียร์ low ครับ
โอ้ย
ไปครับไปครับไปครับโอ
โอ้ยเกือบ
้ โอ้ โอ้ ขึ้นตรงนี้ให้ได้สิ โอ้จมอีกแล้ว โอ้โหดูช่วงล่างแบบชัดๆกันเลยนะครับ โอ้โหสวยแค่ไหนล่ะเพื่อนๆล้อ
สวยไม่เหมือนใครเลย
สวยไม่เหมือนใครเลยครับอืมโอ้ขึ้นได้ไหม ต้องเดินรอบช้าๆพี่ปื้ม low low อ่าตอนนี้ low แล้วนะครับ ขนาด low แล้วครับพี่ปื้มยังจมเลย
พี่มาแรงตลอด
อ๋อพี่ปื้มบอก จะชูดขึ้นเลยใช่ไหม ชูดครับชูดชูด เกียร์ high ชูดขึ้นเลยชูด <laughs> จมเหมือนเดิม โอ้ยนี่นี่พี่ปื้มหินก้อนใหญ่
โอ้
เอาผ่านด่านนี้ได้ก่อน
ย
อ่าผ่านด่านนี้ได้ก็จะไปเล่นหินก้อนใหญ่
ห้าม ห้ามเอามือช่วย
อ่าห้ามเอามือช่วยครับโจทย์เลยครับถ้าขึ้นลายดีก็จะไปได้นะเพราะว่า นี่ไง อ่าขึ้นลายดีๆขึ้นลายดีๆ
ทำไมอ่ะ
เออ diff lock เปิด diff lock เลยไม่เป็นไร ลองฝืนเปิด diff lock ดู ไปได้ไหม
ไม่ช่วยเลย
ช่วยช่วยล้อหลังแค่ติดอยู่เฉยๆ โอ้โห เจ้าบอลโคเอ้านี่เมื่อกี้ล้อหลังแค่ติดตรงนี้เองจะขึ้นอยู่แล้วหาลายไปดีๆ อ่านั่นแหละนั่นแหละ โอ้โห
มี เห็นเห็นก้อนเห็นก้อนนี้มันจะกระทบเลย
ค่อยๆลงค่อยๆลงอ้าวขึ้นได้ไหมเนี่ยพี่ปื้มต้องปีนขึ้นล้อใดล้อหนึ่งก่อนนะ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เข้าขึ้นเฉียงๆนี่
ไม่เอาอ่ะ
โอ้โหพี่ปื้มไม่เซียนเลยเฮ้ย ขึ้นได้เหรอขึ้นได้ไหม
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ดิ อ้าวล้อหนึ่งขึ้นอ้าวล้อหนึ่งขึ้นโอ้ใช้เกียร์ไฮหรือเปล่า อ้าวค่อยๆมาครับค่อยๆไต่มาครับ โอ้ตรงนั้นลุยมาได้เลยก้อนเล็กๆเราลุยเลยพี่ปื้ม อ้าวเรามาช้าตอนก้อนใหญ่ก็ได้ โอเค ปีนครับปีนเอาล้อข้างใดข้างหนึ่งขึ้นก่อนอ่านั่นแหละนั่นแหละปีน
โอ้ยหนูกลัวมันหล่นหนูกลัวมันกลัวมันหล่นลงมา
ขึ้น ขึ้นขึ้น ไม่ล้มไม่ล้ม ชักช่อง
พี่ปื้มกลัวมันหล่นลงมา
ไม่ล้นไม่ล้น
ไม่เอา
เสียวเหรอ
เดี๋ยวหล่น
อ้าว รถออฟโรดรถไต่หินจะกลัวล้มทำไม
เฮ้ยมันมันเกาะสองล้อแล้ว
ใช่มันก่อนสองล้อแล้วก็ขึ้นเลย เฮ้ยเฮ้ย ลองเปิด diff lock ดู อ่าไม่เป็นไร อ๋อ โอเค
ไม่
โอ้ช่วงหลังข้างคานข้างหลังติดครับ
ไม่คือตรงนี้มันติดมันขึ้นไม่ได้
เอาก้อนนั้นออกเอาก้อนนั้นออกก่อนเลย เอาปิด diff lock เลยก็ได้โอเค กดลงให้สุดครับโอเค ไปกันต่อครับ
ก้อนนี้สองก้อนนี้ออก
<laughs> พี่พึ่งบอกเอาอุปสรรคลุบลบไป เฮ้ยฉันจะปีนก้อนใหญ่ จะขึ้นกันได้ไหม ขึ้นแล้วสองล้อนะครับ อ้าวเดินรอบช้าเดินเบาโอ้ เอาจะเดินมาบังทำไมอ่ะ โอ้ติดเดี๋ยวพี่ปื้มคานติดคานติด
มันติดช่วงล่าง
<laughs> ติดช่วงล่างแล้ว <laughs> อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยมันจะขึ้น
เฮ้ยขึ้นเหมือนจะขึ้น พี่ปื้มหันล้อมาให้โดนตรงนี้อ่านั่นแหละ หาหินหนุนล้อล้อหลังหน่อยขึ้นแน่นอน อ่า
เงี้ย
อ่าลองดูลองดู
แบบนี้
จะขึ้นหรือไม่ขึ้น
มัน มันสะพานมันสะพานมันสะพาน
เรามาลุ้นกันครับจะขึ้นได้ไม่ได้ เอ
เฮ้ยขึ้นได้
อลงแล้ว ลงแล้ว
เอาใหม่ได้ไหม
<laughs> พี่ปลื้มกลัวล้มเหรอ
เอาใหม่ได้
ให้ลงมาก่อนดีค่อยมาใหม่ <laughs> ไปชนทำไมอ่ะ
ถามทำไมอ่ะ
ก็ไปชนดิไงท้องเลยอ่ะ เออ ลุยทรายได้ไหมอ่ะ โอ้ทรายแบบชิวๆเลยใช่ไหมถ้าไม่ได้เป็นกองใหญ่ นี่มาแบบเนิบๆเลยครับ ดูซิจะขึ้นได้อีกหรือเปล่า
ล็อกก่อนแล้วล็อกก่อนแล้ว
เราเกาะแล้วก็ปีนเลย โอ้ยเฮ้ยอ่ะ นอนไปเลยครับ นั่นเห็นไหมขึ้นเลย นั่นโอ้ เป็นยังไงครับ ล้อไหนล้อไหนจะกุยได้ลองหันล้อดูลองหันล้อหน้า หมุนหมุนล้อหมุนล้อหมุนล้อโอเค อ่า ลงได้แล้วเห็นไหมล่ะ
นี่ครับตอนนี้
ตอนนี้
เราจะขึ้นนี้
เราจะขึ้นกองไม้นะครับ
นี่ไปบนละขีดขีดเส้นไว้ละ
ขีดเส้นไว้ว่า
ว่าเรา
จุดเริ่มต้นใช่ไหม
จะ
ขึ้นได้ไหมเราจะขึ้นกองไม้ได้ไหม เร่งแรงกว่านี้สิ พี่ปื้มเร่งเบาเกินไปนั่นขึ้นแล้ว โอ้ ขึ้นได้จะไปติดตอนสุดท้าย เร่งแรงกว่านี้ได้ไหม โอ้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 ล้อติดแล้วพอพอ น็อกเลย โอ้โห พี่ปื้มจะพิชิตกองไม้ให้ได้นะครับ โอ้ อ้าวเกียร์โลนะครับเกียร์โล บอลโคดูได้ไม่เกรงใจใครใจไม้ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย ค่อยๆมานะครับค่อยๆมา อย่าตกล่องกลางนะหันล้อมาทางนี้ อ่าและเร่งโอ้ล้อหลังมันตกไปแล้วอ่ะพี่ปื้มเปิด diff lock เออเปิด diff lock ตกไปเต็มๆเลย ดุดันไม่เกรงใจใครมาครับนู่นเห็นไฟมาแต่ไกลเลยอ่ะไฟสว่างมากมาแล้ว หลบหลบทุกคนหลบทุกคนหลบทุกคนหลบ โอ้ เกือบลงกระมังแน่ โอเควันนี้มืดแล้วมองไม่เห็นอะไรละ แต่รถอะมองเห็นนะครับเพราะว่ามีไฟ งั้นวันนี้ขอเจ้าฟอร์ดบอนโก้ดุดันไม่เกรงใจใคร ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ